โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ Crystal of Atlan นะครับเหมือนเดิมเลยแล้วก็มุมเดิมด้วยที่ผมชอบเปิดนั่นเองนะครับนี่ มุมที่ผมชอบเอ๊ะอะไรอ๋อมีถ่ายรูปตรงนี้นะครับมุมนี้มุมเดิมนะครับที่ชอบเปิดแล้วก็วันนี้นะครับค่อนข้างพิเศษหน่อยก็คืออารมณ์ดีสุดๆเลยนะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือ <coughs> ผมได้อาวุธชิ้นหนึ่งมานะครับที่ตรงสายกับผมนั่นเองนะฮะนี่เลยนะครับก็ช่วงเช้านี้ครับมันมีเปิดให้ฟาร์มดันประจำวันนั่นเองนะครับที่แบบว่าฟาร์มทุกๆวันเพื่อหาของทองนั่นเองนะครับแล้วก็ของตรงสายด้วยนะครับเป็นอาวุธของ Cloud Strider หรืออาชีพผมนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นอาวุธที่ต้องการมากๆเลยนั่นเองนะครับแบบว่าตรงโจทย์เลยแหวนดารามังกรหยกนะฮะสามารถอัพขั้นได้แบบว่าอัพขั้นไปจนสุดได้เลยนะครับเป็นหยกดำของนาชีนะครับเป็นสีชมพูเลยโคตรสวยนะฮะแต่ว่ายังไม่ถึงต้องค่อยๆไต่ไปก่อนนั่นเองนะครับนี่ผมสามารถอัพได้แต่ว่าต้องใช้เจ้าพิมพ์เขียวด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหาได้ในหมากรุกนะฮะโอเคแต่ว่าขั้นแรกก็ดีแล้วนั่นเองนะครับเป็นอาวุธนะตอนนี้ที่แบบว่า end game ของผมแล้วนะฮะโอเคแล้วก็มีของอีกมากมายนะครับที่ นี่เลยนะครับสอดคล้องกันทุย ที่สอดคล้องกันนะครับเป็น effect set ของเลเวลนี่อันนี้นั่นเองนะครับที่สามารถเพิ่มเลเวลของ Cloud Strider กดใช้นะครับ skill level 1ถึง35 แล้วก็มี damage critical ได้รับผลกระทบจากปราณยิ่งมีปราณมาก damage critical ยิ่งสูงเพิ่มขึ้น 5-10 25% เลยเหรอ ยิ่งมีปราณมากนะครับอุ้ยโคตรดี ยังไม่ครบ4เซตนะฮะโอเคก็หลายๆอย่างคือผมพร้อมจะลง ดันหมากรุกที่โหดที่สุดแล้วนั่นเองนะครับก็คือ 5,000 ค่าต้านทานเวทนั่นเองนะครับต้องย้ายของบางส่วนที่ไม่ตรงสายมาให้ครบด้วยนะครับแล้วก็วันนี้นะฮะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือผมจะมาตีบวกนั่นเองตีบวกอาวุธให้ขึ้น15นะครับซึ่งยากมากๆในการตีบวกขึ้นอาวุธให้ขึ้น15ได้นั่นเองนะครับก็เลยเดี๋ยวจะมาตีวันนี้ดูนะครับมาก่อนก็ต้องอัพของอย่างอื่นให้เป็นเวล14ก่อนละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าถุงมือเจ้าหมวกอันนี้ฮะ หมวกมังกรฟ้านี่ เดี๋ยวค่อยละกันนะครับจริงๆผมจะสามารถตีเอาของเก่ามาตีได้ไหมเดี๋ยวลองดู นี่ไงเอามาตีได้จริงนะครับ สามารถใช้สืบทอดถึงตีบวก12ได้เหรอ อุ้ยดีนะเนี่ย ไปเดี๋ยวผมไป ลองตีดูก่อนแล้วกันนะฮะ ดูสิ ก็เลย ของเก่าๆผมจะบวกอย่างอื่นก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาบวกเจ้าอาวุธที่เป็นตัวหลักไฮไลท์ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนนี้ก็น่าจะเป็นถุงมือ อยากได้14เลย เรามีตู้14หลายใบอยู่นะครับมี1ใบ2ใบ2ใบโอเคจริงๆอ่ะผมมีเพิ่มอีกในหน้ารับของนะฮะ นี่เลย แต่ว่าเราจะบวก 14 แบบเพียวๆเลยดีไหม ผมบวก 14 เพียวๆหรือว่าบวกขึ้นบวก 14 เพียวๆก็แล้วกันนะครับ ในการ ตีบวกอาวุธนะครับ โอเค อันนี้ 14 อันนี้ 14 เอ้ย อันนี้ 14 แล้วกัน มา เอาไปก่อนเลยครับ ถุงมือที่ตรงสายของเรานะครับ ขึ้น 14 ไป แต่ว่าเอา 14 ที่ ย้ายไม่ได้ อันนี้ย้ายไม่ได้นะครับ มา บวกเข้าไปฮะ เรียบร้อยถุงมือ 14 นะครับ ค่ามันชื่นใจ แล้วเหลืออาวุธที่สำคัญมากๆ อันไหนอีกดี อันนี้คือ 12 ก็พอนะฮะ ไอ้พวกแบบว่า จริงๆ 13 ก็ได้นะ 13 ได้เลยดีไหม 13 ก็ได้มาฮะ เนี่ย 13 ไป ตาประทับ 13 จัดไป ถึงจะไม่ตรงสาย แต่เราค่อยใช้หินสืบทอดเอาละกันนะครับ แล้วก็กระจกนี่ด้วยครับ 13 ถูกอันใช่ไหม ถูกอันนะครับ 13 ไป เรียบร้อย ค่าพลังมันช่างหอมหวาน หมวกอันนี้ครับ 13 เหมือนกันนะฮะ เพราะเรามีแค่ตัว 13 อันนี้คือตั๋วที่สามารถโยกได้ ไอ้โยกได้ โยกไม่ได้ โอ้ย โยกได้เหมือนกัน ไป 3 เหมือนกันฮะ ก่อนฟ้า เอายังไป 14 ยากอยู่ แต่ว่าผมจะเก็บไว้ให้อาวุธนะครับ แล้วก็อย่างอื่น 12 12 13 13 มาถึงขั้นของอาวุธแล้วนะครับผม อาวุธเนี่ยผมจะบวก 14 ไปเลยแล้วกันนะครับ ยอมเสีย 1 แต้ม เพื่อลุ้นโอกาสแล้วกันนะ โอ้ย ใจหาย ผมว่าอย่ามันต้องตกแน่นอนนะครับ เพราะผมจะตีขึ้น 15 เลย ในส่วนของเจ้าอาวุธนะฮะ ใช้ตัว 14 ตีเลยครับ ดีไหมเนี่ย หรือว่าควรบวกแบบสดๆดีวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ 1 โอกาสให้ไป มาแล้วพลังเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ มาถึงเวลาตีอาวุธ มันตียากมากนะครับ แล้วใช้เงินค่อนข้างเยอะด้วย คือผมไม่รู้จะ รอดไหมนะครับ แต่ว่าทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะตีขึ้น 15 เดี๋ยวนี่มันคนละอัน มันอันนี้ดีกว่า ตีผิดอันทุกคน ลดเลย 13 หมวกของเรา ไม่ครับ อันนี้ตีขึ้นง่ายอยู่ มาอันนี้ฮะ ตีผิดอัน ใช้เงินโคตรเยอะ ตีล่อไงเมื่อกี้ โอ้โห ไม่ผ่านครับทุกคนฮะ ตีบวกเพิ่มไหมครับ 200,000 นี่แหละ เริ่มหนักเข้าละ โอ้ เสียงหาย มา เดี๋ยวเราใช้อันนี้ครับ กันตก แต่ว่าทีนึงตี 190,000 กันตกไป ขึ้นมา 13 แล้วก็ต้องใช้อีก2อีก 14 15 ครับ ตก โอเค ต้องสับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รอโอกาส การตีขึ้นติดได้นี่คือยากมากๆนะฮะ ขนาดนี้ว่ายากแล้ว แต่ขึ้น 16 อ่ะ ยากกว่านี้ ขึ้น 15 ขึ้น 16 ยากกว่านี้ฮะ ขึ้น 14 ไป โอ้โห เสียง ไป ยังอยู่ โอ้ยใจมัน ตุ้มๆต่อมๆมาก ไปอีก10เรียบร้อย13ครับ ไปขึ้น 14ตก ขึ้น13ต่อเหมือนเดิม เงินจะหมด13ได้ เงินจะหมดครับทุกคนเงินจะหมด ขึ้นได้อยู่14มา ไป15โอ้โหตก ขึ้น14อีกรอบ ตก ใส่12มากันไป ตกอยู่โอเค ถือว่ามีโอกาสที่ให้เราได้เห็นนะฮะว่า เราไปตี ขึ้นแล้ว มีโอกาส1ครั้งแล้วเมื่อกี้ที่เราตีขึ้น14เราไปบวก15ได้ เฮ้ยอันนี้อยู่อะไรอะ12เกือบละ12ต้องเปลี่ยนครับ ติดมา13แล้วก็ไปอีกทีนึง ไป14อีกทีนึง15ไป โอ้วัด ยังไม่ได้ครับยังไม่ให้ ตกเหลือ12จะหมดไม่เป็นไรครับจะหมดมีเติม เพื่ออาวุธผมทำได้เพื่ออาวุธผมทำได้ผมต้องเติมหลายอย่างมากเติมเงินเติม เงินก็จะหมด หายอย่างไว ของหมดโอเคเดี๋ยวลองเติมล็อตล่อนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีหลายอย่างที่ต้องเติมด้วย ก่อนอื่นเลยคือ น้ำยาฮะเติมน้ำยาก่อนเลยครับ น้ำยาที่เอาไว้ตีบวกนะครับนี่เลยต้องใช้หลัก20 16,000เลยเหรอโหแพงว่ะทุกคน จะหมดแล้วเนี่ย 16,000ก็ต้องเอาอะแล้วก็อันนี้สัก50ไป 5,000 อันนี้ถูกหน่อยเพราะว่าต้องไปค้าอีกครับ น้ำยานี้ค้ามาเป็นตีบวกขึ้น13ตัวที่ไม่ตก12นั่นเอง26อัน ไป26อันฮะ โอเคของตีบวกพร้อมนะครับทุกอย่างตีบวกต่อได้ โอ้ยต้องเอาให้ขึ้น ได้อยู่ อันนี้คือ12ขึ้นไป13เหมือนเดิมฮะ ขึ้นแล้วต่อไป14น่าจะหนักตรงนี้แหละฮะ นี่แหละหนักตรงน้ำยา14 3ขึ้น14ฮะ ขึ้นแล้ว ต่อไป ไป โอ้ตก13อยู่ใช่ไหม13ขึ้น14ไป ตก จริงๆมันควรมีการตีล่อดีไหมเนี่ย จะไม่ลดเลเวลไป เงินกำลังหายไปครับ10 ล้านของเรา ขึ้นแล้วฮะสวยไปอีก ขึ้นอีก สวยไปอีก วิ่งขึ้นแล้ว15สวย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 สำเร็จแล้วทุกคน เอาแล้ว รอบต่อไปเนี่ยสามารถตีได้โดยที่ ตีได้แบบ <coughs> 1 ดาวนะครับพอ15แล้วใช่ไหมฮะมันก็สามารถตีเพิ่มขึ้นเพื่อเอาดาวได้นะครับพอถึง3ดาวเสร็จปั๊บตรงนี้ฮะไหนดาวอยู่ไหนเนี่ย ดาวหายนะครับ มาดูยังไงนะ นี่ดาวตรงนี้ฮะถ้าตีจนครบ3ดาวแล้วสามารถ ที่จะตีแบบว่าขึ้นไปต่อไปได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลอง ความคืบหน้านี่คือดูยังไงนะ โอเคแสดงว่าต้องบวกก่อนนะครับเห็นไหมไม่มีขึ้นเอ้ยหรือว่าผมรับยังน่าจะรับมาแล้วนะฮะ ต้องตีบวกก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยว ลองดูนะครับซื้อเพิ่มแล้วกันซื้อไอ้น้ำยาตีบวก7เพิ่มน่าจะต้องใช้เยอะมากๆในครั้งนี้ ว้าว เสียเท่าไหร่กันเนี่ย 7,200 ไป ไม่นะไม่เสียเยอะจังอะ มา15 อัน ลองดูครับดวงขึ้น16เป็นยังไงบ้าง อะ นี่คือกี่ดาวแล้วอะ16ขึ้นแล้วเหรอ อะ ไอ้ที่การันตีเนี่ยอันนั้นคืออะไรครับทุกคนอยู่ดีก็บวก16ขึ้นเนี่ยนะ หากล้มเหลวจะล้างความคืบหน้าคืออะไรอะงงแล้วอันนี้คือผมไม่กล้าตีแล้วผมพอก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้คืออะไรละฮะ มันมีดาวอยู่อะแล้วยังไงต่อทุกคนอันนี้ผมไม่รู้จริงเดี๋ยวผมต้องรอก่อนแล้วกันนะครับทุกคนไม่ตีต่อแล้วผมไม่กล้าตีต่อไม่กล้าตีต่อจริงๆกล้าพูดเลยว่าไม่รู้ยังไงต่อมันคือดาวลดแล้วมันจะหายหรอหรือว่าไงต้องไปถามคนในกิลด์ดูนะครับเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันแค่นี้ก็โหดแล้วนะฮะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเด้อสู ก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะเก็บไปก่อนนะฮะเก็บความสนุกความตื่นเต้นไว้ที่หลังโอเคตีบวกอาวุธก็ประมาณนี้นะครับในวันนี้นะฮะเรื่องไม่รู้ทุกคนชอบกันหรือเปล่าแต่ว่าผมก็ลุ้นแต่ผมไม่กล้าตีสุดให้ทุกคนดูเดี๋ยวค่อยมาทำเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่าไปศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนว่าเป็นยังไงนะครับในส่วนของตัวดาวนี้นะ โอเค ไหนดูซิบวกทั้งตัวเท่าไหร่จริงๆอ่ะมีคนโหดกว่านี้ครับนี่คนจีนคนนี้เลยนะครับทุกคน ดู เขาบวกอะไรยังไงไปบวก20แล้วนะครับบวกโคตรโหดมีอันนี้16 15 15 15 15 18 18แล้วทุกคนคิดว่าเขาเติมไปเท่าไหร่นะครับจากเมื่อกี้ผม ก็คิดว่าผมมีระดับหนึ่งแล้วนะระดับหนึ่งแบบว่ากว่าติดได้นี่คือเขาโหดมากนะครับเขาบวก18 18 2อันอ่ะคือคนจีนมาเองอ่ะเอาง่ายๆเลยคนจีนเขามาเล่นเองเลยครับก็คือต้องยอมเขาแหละพลังต่อสู้ขนาดเนี้ยใครเจอใน PVP หรือเจอในแบบว่าโหมดที่แบบว่าเป็น โหมดกิลโหมดบอสโหมดอะไรสักอย่างอ่ะสักโหมดหนึ่งอ่ะโหมดเหมืองอะไรกันเนี้ยเจอคนเนี้ยครับบอกเลยว่าตาย ตาย นับของกันด้วยไง อ้าวเราขึ้นมาอันดับ5แล้วนะฮะ นับของกันด้วยนะครับ โหดมาก โอเค อันนี้คือไหนดูของตัวเองหน่อยสิ ของผมยังทำได้อีกนะฮะ เดี๋ยวผมลองทำของเพิ่ม นิดนึงก่อน มันจะมีพวกตาที่ผมยังไม่กดซิงอาวุธได้ จะมีพวกตานะครับที่ยังไม่ได้ทำเลยนะฮะ ยังไม่ได้ย้ายกลับเข้ามาให้ นี่ไง ต้องใช้หินโยนอะไร หินโอนย้ายนะฮะ ช่วงเช้าๆก็มานี่แหละเนาะ เอามาครับ ขอของหน่อย มีจากตัวลงตัวรองด้วย เดี๋ยวผมไปเอาจากตัวรองก่อน ตอนนี้ผมกำลังจะ ตีบวก อาวุธขึ้นบวก17นะครับ ก็ ไปดูมาแล้วฮะ น่าจะต้องใช้น้ำยานะครับ ในการที่แบบว่ากันไม่ให้มันตรงไป3ดาวนั่นเองนะครับ การันตี3ดาวแล้วไม่ตกมาพูดไม่ทำความเพลงตีเลยกัน ตก พอตกมามันเหลือกี่ดาวฮะ โอ้เหลือ0ดาวเลยเหรอ โอ้มันจะติดให้เหรอเนี่ย เฮ้ย ติดอยู่พอก่อน รอบนี้ใช้อันนี้ได้ครับ นี่ไงโอกาส 80% โอกาสเต็ม100นะฮะ ว้าว แล้วก็ใส่ไป ตกแตก โอ้ย รอบนี้มาจริง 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 โห ได้10อันครับ ภาวนาให้ใจมันเจ็บมันช้ำไม่ต้องมาไร้เรี่ยวแรง ฝืนยกคืนให้ไหว คนคนเดียวมันไม่มีสิทธิ์ขนาดนั้นจะทำให้ฉันถึงตาย ยังไงต้องรับให้ได้ ชีวิตแค่โดนทำลาย และในที่สุดมันก็ไม่โดนทำลาย วู้ ว้าว
ตัวรองใช่ไหมเนี่ยตัวรอง
ใช่ตัวรอง
เชี่ยบวก17ติด โอ้โห ขอบคุณพี่ตูน ขอบคุณพี่ตูนมาก พี่ตูนบอดี้สแลม ขอบคุณพี่ตูนครับ โอ้ ชีวิตแค่โดนทำลาย แต่ก็ไม่โดนทำลาย ว้าว จบทริปเท่านี้แหละฮะทุกคนไปครับผมเจอกัน <laughs> โอ้